สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดอินทรวิหาร สักการะสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่1นะคะ และมีอายุยืนยาวมาจนถึงสมัยรัชกาลที่5 ท่านได้มามรณภาพที่วัดแห่งนี้นะคะ สิริรวมอายุได้ 84 ปี เราชมพระอุโบสถกันก่อนนะคะ วัดแห่งนี้เดิมทีชื่อว่าวัดบางขุนพรหม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทร์ตามนามของท่านผู้บูรณะ และได้เปลี่ยนเป็นวัดอินทรวิหารในสมัยรัชกาลที่ 3 เพื่อไม่ให้สับสนกับวัดอินทารามที่บางยี่เรือ ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถ เป็นภาพชีวประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเกิดที่จังหวัดอยุธยานะคะ และมาเจริญวัยที่จังหวัดอ่างทอง จากนั้นจึงได้ย้ายมาอยู่ในพระนคร และได้บวชเป็นสามเณรเพื่อเรียนหนังสือที่วัดอินแห่งนี้ค่ะ จากนั้นจึงไปรับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตาราม สถานที่ที่ท่านได้ไปพำนับอยู่นั้น ท่านก็ได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ทุกแห่งเลยนะคะ ในช่วงบั้นปลายชีวิต ท่านก็ได้กลับมาอยู่ที่วัดอิน และได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ คือพระพุทธศรีอริยเมตไตร หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ความสูงถึง 32 เมตร แต่เมื่อปีพ.ศ. 2564 ได้มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ความสูงถึง 69 เมตร จึงได้กลายเป็นพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในปัจจุบัน พระพุทธรูปหลวงพ่อโต สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2410 ในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยสร้างตั้งแต่ส่วนของพระบาทขึ้นมา และเมื่อสร้างได้สูงถึงพระนาภี สมเด็จโตท่านก็ได้มรณภาพลงในปี 2415 ณ กุฏิหลังเก่าที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้ ที่นี่มีหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จโต ให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะ เสมือนได้เข้ามาพบท่าน ซึ่งเพิ่มมรณภาพลงได้ไม่นาน เพื่อให้เกิดมรณานุสติ และยังมีภาพพระพุทธรูป หลวงพ่อโต ซึ่งเป็นต้นแบบเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นประจักษ์พยานที่ว่า ความตายนั้นย่อมมาถึง โดยไม่มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันใดจะห้ามเอาไว้ได้ สัพเพธัมมานาลังอภิวิเนสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พระพุทธศรีอริยเมตไตรสร้างเสร็จในปีพ.ศ.
2467 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 ใช้เวลาสร้างนานถึง 57 ปี ด้านหลังองค์พระสร้างเป็นมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ในสมัยรัชกาลที่ 4 อหิวาตกโรคระบาดหนัก มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก สมเด็จโตท่านได้สร้างบ่อน้ำพระพุทธมนต์ให้ประชาชนได้อาศัยดื่มกินเพื่อรักษาโรค เชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จโตท่านได้เจริญพระพุทธมนต์ พระคาถาชินบัญชร ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ทั้ง 28 พระองค์ ผู้ที่ยังไม่สิ้นอายุไข ก็สบายหายจากโรค หรือหากแม้นว่าสิ้นบุญ ก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี เกิดความมีสติระลึกถึงพระพุทธคุณเป็นที่ตั้ง แม่เคยเรียนที่โรงเรียนวัดอินทรวิหารด้วยนะคะ ในช่วงอายุประมาณ 5-6 ขวบ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็คือโรงเรียนวัดอินทรวิหาร ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆ แต่แม่ก็ไม่ลืมเลยว่าเคยเป็นเด็กวัดอินทร์